สวัสดีคนไทยด้วยกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง korn padol Channel ซึ่งวันนี้นะครับก็ ต้องขออภัยจริงๆที่เราไม่ได้ลงคลิปนะเพราะว่าเราอาจจะติดเรียนนะครับแล้วก็ไอสัปดาห์เนี้ยผมเป็นไข้หวัดใหญ่ครับทุกคน ตอนนี้ยังเป็นอยู่เลยนะ บอกว่าก่อนนะ โอเคเราจะมาไอตอนนั้นนะไอเมื่อวานเนี้ยผมสุ่มอันนี้ไปแล้วไปปวดหัวชิบหายกูเลยอัดคลิปไม่ได้ วันนี้ กูไม่เล่นด้วยกูบอกเลยกูไม่เล่นกูมารีวิวเฉยๆผมมารีวิวนะครับแล้วผมก็จะมาแนะนำการแต่งตัวนั่นเองนะโอเคคน <coughs> ไปดูกันเลย ไปดูกัน เลย
Tay chân đâu hết rồi nào?
ไป นี่คือการแต่งตัวนะครับอันนี้คือแบบแรกนะครับแต่ถ้าเป็นแบบไม่มีเกาะทองนะ ก็จะใส่เป็นอันนี้ ใส่ไปแบบ เดี๋ยวนี้ เอาลูกตาไฟก็ได้ลูกตาถ้ามีนะครับถ้ามีนะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับ หากันชุดไหนวะ นี่แดงๆกางเกงขอเป็นปีกนก เข้าแล้ว ครับคนดูนี่โคตรเท่แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ใส่หัวนี้นะ ผมไม่ค่อยใส่ ขอเป็น หัวนี้แล้วนะหัวนี้ ถ้าไม่มีก็ใช้หัวนี้นะ เดี๋ยวผมใช้หัวนี้ดีกว่า ครับ อ่ะเอาหัวขาวก่อนเอาหัวขาวก่อนแนะนำสไตล์หัวขาวไปก่อน ผมไม่อยากเอาขั้นว่าเผื่อมีบางคนมันไม่มีอ่ะ หน้ากากขาวแล้วกันทุกคนน่าจะมีอยู่ แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับก็ จะเป็น นี่เสื้อแรงนะครับพวกเสื้อแรงพวกนี้เนาะ ใครมีเกาะก็ใส่เกาะนะแต่ส่วนใหญ่ผมแนะนำนะครับให้ใส่กับเกงปีกนก สีแดง เนี่ยมันเข้าเว้ย แบบปกติกล้ามทองมันเข้าอยู่ยังไงกล้ามทองก็เข้า ยังไงก็เข้าบอกไว้ก่อน คือผมจะหาชุดที่มันเข้ากับปีกนกแดงด้วยนะ นี่ คือผมจะให้ดูเลยชุดเนี้ย ยังไงก็เข้าแต่ถ้าเราเปลี่ยนเกงเขาบอกเข้าอยู่ดีครับผมเห็นไหม คือมันเข้ากับทุกชุดที่มันมีสีแดงเว้ย อ่ะมา เดี๋ยวผมเปลี่ยนรองเท้ากันอันนี้คือเซตที่หนึ่งนะครับ ก็มาดูไอ้รองเท้าตัวที่สองเถอะ ตัวที่สองนะเราจะมาดูกับ คืออันนี้จะเป็นของสายเติมนิดนึงนะครับผมก็ถ้าสายฟรีไม่มีก็ ทำอะไรดีวะ ก็เรื่องของเขานะครับ ถ้าสายฟรีไม่มีนะครับก็ รอทีมแจกฟรีครับเมื่อไหร่ไม่รู้ อ่ะอันนี้คือชุดที่ผมชอบใส่อยู่นะแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ใส่สีเหลืองอะดิ แต่เท่อยู่อะ
Tay chân đâu hết rồi nào?
เท่อยู่ เท่อยู่เท่อยู่ แล้วก็จะเป็น ไอชุดพวกนี้อ่ะเอาชุดนี้กัน ขอหาชุดแจกฟรีแป๊บนึงนะคนดู ชุดแจกฟรีชุดแจกฟรี อันนี้นี่ แล้วก็ อันนี้ถ้าใครมีนะครับคนดูถ้าใครมีโหโคตรโชคดีแล้วก็ชุดที่แจกฟรีก็จะชุดนี้ปะ กูแต่งชุดที่อะไรกูดิอ่ะ ส่วนใหญ่ผมมีชุดคั้นนะเด็กคน แรงแดงก็ได้ดิแต่ผมไม่เอาชุดนี้หรอกมันเข้าแล้วไอ้พวกแรงแดงเนี่ยกับปีกนกเนี่ย ก็ดำ แต่คุณจะหาชุดแจกฟรีนะ อ่ะนี่แจกฟรีครับผม เดี๋ยวแบบ ชุดแจกฟรีอะไรอย่างเงี้ย BTS ชุดนี้ก็ได้ นี่แต่เขาไม่มีปีกนกกันเนาะ ว่ะ ไปหาเสื้อแรงใส่อะแบบนี้แล้วก็เอากางเกงปีกนกออกอะ ประมาณนี้ไอ้โคตรเท่อะยาก เท่จริงเท่จริง เท่จริงว่ะคอนโด โอ้โห ใส่ไงก็ได้เอามาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น อีกสีหนึ่งเนาะเป็นสีนี้ เดี๋ยวค่อยแนะนำตัวละครผู้หญิงกันครับ อันนี้ขอจัดเต็มหน่อยนะขอจัดเต็มแบบเติมๆเลยนะ โอเคไหม มันไม่ต่างอะไรกันหรอก ขอแบบไม่เอาเกาะทองแล้วไปหาเกาะดำ นี่แล้วก็กางเกงนะครับก็คงไม่พ้นกางเกงอันนี้อันไหนอยู่ไหนวะ นี่ แต่ว่าถ้าอยากให้เข้านะต้องใส่กับปีกนกแดง เข้าจริง ไฮไลท์
Tay chân đâu hết rồi nào?
ไฮไลท์บวกเลยไฮไลท์อ่ะ มีไฮไลท์อะครับคุณดูมาเราไปดูตัวผู้หญิงกัน ซึ่งผม
Let my I've got rhythm.
ก็ ถ้าใส่เติมก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับผมก็ใส่ตามผมได้เลยเนาะ ก็มาดูจากที่ทรงผมนะครับ โอ้ทำไมสีทองเยอะจังวะ ก็คือทรงผม ผมแนะนำให้เป็นตัวนี้เนาะ หรือไม่ก็ ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ แต่ตัวนี้แจกฟรีอ่ะ ได้อยู่ แล้วก็ตัวนี้เราก็พอได้นะครับ อันนี้ก็แจกนะ ก็ไว้ก่อนอ่ะอันนี้ขอใส่เติมนะขอรีวิวใส่เติมก่อน จี๊ด อ่ะใส่ โอเคส่วนหน้า นี่เลย ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ ชุดอะ นี่ อันนี้ก็เกิน กูว่า ใส่เกาะทองดีแล้ว เนาะ แต่ส่วนใหญ่ทำไมผมคิดว่าเกาะทองผู้หญิงดีกว่าคือใส่ประมาณนี้ก็ได้แล้ว
I've got rhythm.
แต่ว่า ถ้าอยากสวยกว่านี้ต้องมีนี่เว้ย แล้วก็ต้องแบบมีนี่เว้ยอันนี้คือเต็มชุดเลยนะ อันนี้คือแบบ ได้แล้วอะราคารหัสมีราคาแล้วนะครับ กวยรหัสกูเองครับไม่ใช่รหัสพวกคุณครับ รหัสผมเองครับมีราคาครับ เย้ด มา ก็เดี๋ยวเราจะแต่งเป็นหัวสายปีเนาะ ก็ขอเป็น อันนี้ต่อแล้วกันเนาะนี่ไม่อยากเห็นปากแม่ง โอเคจังวะแต่ละชุดนี่คือมึงเท่จังวะ หาชุดก่อนที่ใส่ฟรีมีได้ ก็ น่าจะเป็นชุดพวกนี้ชุดแตงโม นี่ชุดนี้นี่ใส่ฟรีก็มีผมเชื่อ ไอ้พวกชุดไฮไลท์เนี่ย ผมมีนะ บอกไว้ก่อนนะ เป็นไงเคยเห็นเปล่า คุณเคยเห็นเปล่าเย็ดโคตรเท่เหี้ย เย็ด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  เต้นใหม่ได้เปล่า เต้นใหม่ เต้นดิ ทุกคนเคยเห็นป่ะ หัวแม่งไดโนเสาร์อะไดโนเสาร์แม่งใส่เนี่ย เคยเห็นป่ะ นี่วะ นี่เลไลท์ก็เข้านะครับ ยังตึงอ่ะ ชุดประมาณนี้เว้ย ตึงโคตรตึง สีเหลืองเอ้ยสีขาวบางกันแต่ผู้หญิงผมไม่แนะนำให้ใส่สีขาว สีขาวแลปะทุกคนมันไม่มีให้แลกอะ คนอื่นเขาขาแบบเอาสีขาวกันกูเอาสีอื่นไอ้เหี้ย โคตรเท่กูแลกสีแดงอะกูไม่แลกสีน้ำเงินอะกูแลกสีแดงอะ โคตรเท่เลยกูอย่างตึงอะ อันนี้จะใส่เกาะทองนะครับก็ถ้าคู่กับคือผมแนะนำนะถ้าสีขาวอ่ะ ควรจะใส่กับเกาะทองนะ คือวันนี้ผมเล่นไม่ได้ปวดหัวไอ้เหี้ย ขอกำลังใจหน่อยนะครับ เกาะทองใส่ประมาณนี้
I've got rhythm.
แล้วคือ ถ้าใส่กับอันนี้แม่งเท่เลยแล้วลองคิดสภาพผมใส่สีเหลืองดิ แล้วลองคิดสภาพ จบมีแค่นี้แหละ ดอกเหลือสีแดง เหี้ยหนาชิบหายได้คลิปนี้รู้สึกหนามากเลยทำไมตอนกูเล่นกูรู้สึกไหวอย่างวะ ก็สีแดงก็แนะนำปีกนกแดงเหมือนเดิมครับ ผมก็แนะนำปีกนกแดงนะ เพราะว่า สาเหตุที่ผมแนะนำเนาะครับเพราะว่า ปีกนกสีแดงอ่ะมันไอ้นั่นไง มันตึงไง ไม่ใช่หรอกกูรหัสกูเองอ่ะ เนี่ยไอ้เหี้ยกูก็ไปเฉลยให้เขาหน่อยเหี้ยเอ้ย โอ้นี่สภาพ นี่คนมีชุดนี้ป่ะ มีใครมีชุดนี้ป่ะ คือหายากมาก บอกไว้เลย อันนี้ที่19ครับแรงมากครับผม ไม่ใช่คือผมอะมีนะเว้ยผมทันทุกซีซั่นนะเว้ยแค่กูเล่นไม่เป็นแล้วกูก็ไม่ได้เติมแล้วกูก็เลิกเล่นครับไอ้เหี้ย ไม่ใช่อะไรหรอกกูเล่นไม่เป็น จบปะ กูเล่นไม่เป็นครับ พอผมเล่นไม่เป็นผมก็เลยเลิกไงไอ้เหี้ยคนหาอะไรแม่งเล่นไม่เป็นแล้วแม่งจะเล่นต่อบ้าปะ คือพอผมไปดูใช่ไหมสปิริตมันก็มาหาผมแล้วไง ก็จะเป็นปีกนกสีแดงอยู่นะวะ นี่
I've got rhythm.
กลิ่นเหี้ยอะไรเหม็นๆวะ อะไรก็เท่
I've got rhythm.
Screaming and
I've got rhythm.
don't forget me.
โคตรรัว
Don't forget.
Let my rhythm.
โคตรกวนตีนอ่ะ
Đêm nay Tay chân đâu hết rồi nào?
ที่ผมเสียไปก็ประมาณ 2,000 ผมเสียไปประมาณ 2,100 เพชร อ่ะ อันนี้กูไม่ได้บอสนะกูบอกไว้ก่อนนะอันนี้คือกูแรกนะ ดูนะดูเขาตัดต่อได้เลยดู ตัดต่อพ่อมึงทำอย่างเงี้ย ตัดต่อพวกคุณทำอย่างนี้ได้เหรอครับว่ะไอ้เหี้ยมีตัวนี้อยู่เหี้ยลืมดู
Let.
เหี้ยแล้วกูแต่งตัวแบบนั้นไม่เป็น ภาพ อยู่ไหนวะ ไหน ตายโชตึง มา ตายตัวนี้นะครับก็ต้องอยู่กับสีขาวเนาะซึ่งสีขาวกูก็ไม่มีหาอะไรเลยนะครับ นั่นแหละครับสีขาวกูไม่มีหาอะไรจริงๆครับ กูว่าแล้วไอ้เหี้ยก็ไม่มีหาอะไรจริงๆว่ะ อ่ะสีขาวนะสีขาวกางเกงก็ต้องสีขาว คุณมีแค่นี้นะผมบอกไว้เลยนะมีแค่นี้นะ คุณก็เรียบร้อยแล้วเขาเท่อะ คือแบบ ไม่ต้องการอะไรเว้ย คือคุณมี กางเกงปีกนก แล้วก็ เกาะทอง แล้วก็หน้ากากไฟ แล้วก็หัวแบบนี้ก็ได้แล้วก็รองเท้าหมี อยู่ไหนวะ เท้าหมี เอาไอ้เชี่ยรองเท้าหมีหายเอาอยู่นี่ แค่นั้นเรียบร้อยไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแค่นั้นเอง
My rhythm is.
แล้วก็ ส่วนตัวผู้ชาย เป็น หัวขาว หน้ากากไฟ เกาะทอง เสื้อนี้ นี่จบ ไอ้เหี้ยแล้วที่กูใส่ เยอะๆ
Tay chân đâu hết rồi nào?
แล้วผมจะมาอัปเดต skin เนี่ย นี่คือ <coughs> ผมยังมีกล่องอยู่นะผมบอกเลย ผมว่ายังมีกล่อง นี่ยังเหลืออยู่12กล่องนะ เพราะว่า มัน ตึ้ง แล้วผมก็มันจะถึงแล้วไง ร้อยเลย ลองไปเล่นดูสักตาแล้วกันอย่าบึงบ้าเปล่าคนที่เป็นโรคอยู่นะ คือแบบเป็นโรคอยู่อะคนดูเข้าใจปะคือเป็นโรคอยู่อยากจะมาอัดคลิปให้คนผู้ชมดูเว้ย เหี้ยเท่จัดอะแต่กูเจ็บคอชิบหาย อันนี้ขนาดดีขนาดเอาลืมเปลี่ยน skill ช่างแม่ง มันเอาโคโนมาเว้ย กูเล่นในมาลอยแต่กูยิงหัวไม่เป็น ผมยิงหัวไม่เป็นแล้วนะ ไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่เป็นโรคใช่ไหมใช่แหละเกียร์หมอเขาเขียนเป็นโรค
First blood.
Double kill.
ร้อย หัวแตกนะครับหัวแตกนะครับบอกไว้ก่อนนะครับโคตรตึงอะครับM500ระยะจูบอะครับ ขนาดยิงหัวไม่เป็นนะที่บอกไว้ก่อน คือตอนนี้ไอ้รหัสผมเนี่ยเริ่มตึงแล้วเริ่มตึงแล้วผมบอกเลยรหัสผมเริ่มตึงแล้ว A8 กับเลเวล4แล้ว เริ่มมาแล้วผมเริ่มเฉยฉายแล้วขอกำลังใจหน่อยนะครับคนดูผมรักคนดูนะครับ อยากให้ผม sub แบบถ้าผมประมาณ10,000 sub ได้ผมแจกเพชรจริงๆได้ประมาณ5,000เพชรเลยเหรอ บอกไว้ก่อนนะ แต่กูไม่มีเงินนะ บอกไว้ก่อน มาดิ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  มันอ้อม เพื่อนผมปาระเบิดเป็นไหมเนี่ย
First blood.
สวย
Double kill.
ต้องหายครับ ไอ้เหี้ย ไอ้กูวิ่งเข้าไปแล้วแม่งหายไปไหน กูวิ่งไปซ้ำศพเพื่อนอะไรเงี้ย ขอโทษกันขอโทษ
ขอโทษ
เมื่อกี้กูซ้ำศพใครวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยแม่งตายแล้วกูอีกบอก พอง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 
ฉันอยากได้ปืน
เรียบร้อยช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน ช่วยกูเถอะ
First blood.
ก็กูไม่มีแล้วไม่มีเกาะแล้วกู เป็นไม่ตึงกันเนี่ยกู เจ็บมากเพื่อน สวยเพื่อนโอ้โหพ่อมึงบ้าเปล่าเฮ้ย MP นะเว้ย ไอ้เชี่ยนี่อยากตึงเลยไอ้เหี้ย100
Double kill.
เมตรอะ บอกก็มี ก็แรงจริง โอ้ตอนนั้นกูอายเลยกูปากไปซับซ้อน เสียทรงเลยกู เสียทรงครับขอโทษครับคุณโด ก็ แล้ววะ จะให้รหัสกูโดนแบนแล้วกันรหัสกูโดนแบนกูเลิกเล่นอะ เลิกเล่นอะไม่มีรหัสเล่นอะ แม่งจะโดนแบนได้ไง ก็โดนนะ แฟนผมโดน โดนไป3 วันอะ เฮียเป็นกูกูเลิกเล่นจริง คือแบบทั้งชีวิตแม่งเล่นแต่เกมนี้เฮีย แม่งอยู่คนเดียวกูเปิด เล่นแบบนี้ห้ามอยู่คนเดียวนะ ร้อยเพื่อนกูไปแล้วหนึ่ง เรียบร้อยเพื่อนกูไปแล้วสอง
Thanks.
Double kill.
สวย เมื่อกี้โคตรเวอร์ครับ ก็ประมาณนี้นะครับฝีมือผมมาอัปเดตให้เฉยๆไม่มีอะไรมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ <coughs> ดูต่อไปเรื่อยๆ ดูต่อไปครับผม ครับผมดูต่อไปนะครับดูผมต่อไปครับขอบคุณครับ เสียไม่ไหวแล้ว ให้กำลังใจผมหน่อยดิคนดูขอบคุณมากเลยนะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้
Tay chân đâu hết rồi nào.
แทบจะไม่ไหวอยู่ละ โคตรปวดหัว ก็
อย่าเชื่อ
ผมต้องไปแคนคอนโด ไปแค่นะครับ มาได้แค่นะครับ เป็นการมีความสุขที่สุดแล้ว พูดไม่รู้เรื่องเลยอะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ครับ โอเคครับผมใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
กดติดตาม ก็ตามช่องเลยนะครับช่องยูทูบเขา
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
อย่าลืมกดติดตามด้วย จะมีคลิปใหม่ๆ แล้วก็อาจจะเป็นคลิปเบื้องหลัง YouTube ก็ได้บอกไว้ก่อน
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
หรือไม่เบื้องหลังก็ลงคลิป YouTube TikTok อะไรของคุณนะ หาคนนั้นแต้มงามสนใจ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ไม่ได้แล้วกูจะสอบแล้วบ๊ายบาย